หวัดดีจ้า มาถึงทะเลแล้วนะจ๊ะ อาป้ากับน้องเล่ก็นั่งเล่นอยู่ทางพุ้น บรรยากาศดีดี แม่น้องเล่ก็นอนเล่นเนี่ยวันที่นี่ นอนเล่นถ่า <laughs> ถ่าน้องเล่กับอาป้า เบิ่งโลด ท่านอน <laughs> นอนเล่นสบายใจ น้องเล่กับอาป้าอยู่
여보, 놀아주고 있어.
ทะเลอยู่ทางที่ โอ้ สีสวยสวยทะเล น้องเล่เฮ็ดหยังลูก ตักน้ำ ขุดบ่อน้ำบ่ลูก พ่อใหญ่ น้องเล่ เล่ยอ เล่ 안녕 ให้จิลูก 안녕 안녕 ม่วนบ่ ม่วนบ่ ถึงทะเลแล้ว บรรยากาศก็ดีดี ตอนนี้ 5 โมง 5 โมง 20 มาเที่ยววันหยุดวันอาทิตย์ หาหอยหาปูแน่ <laughs> ขอลาไปแล้วจ้ากับภาพสวยๆ ลาไปก่อนกับทะเล ร่ำลากันไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว สนนั่นกับทะเล สนนี่กับทะเล บ่รู้สิไปไส ก็ได้แต่เก็บภาพทะเลมาฝากกันเนาะจ้ะ บ๊ายบาย